ครับรายการพอดแคสต์ Supersub Thailand นะวันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนะแล้วก็โค้ชต่อธเนศบุญลาภนะหลังจากเกมที่ฉะเชิงเทราไฮเทคนะบุกไปเอาชนะพิษณุโลก FC 1-0 สวัสดีครับโค้ชต่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแฟนบอลทุกคนครับครับผม
ครับ ครับก่อนอื่นเลยยินดีกับผลงานแข่งขันด้วยอ่ะทำให้กลับมามีลุ้นกันจนนัดสุดท้ายละ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ครับผม ครับผม
ยังไงบ้างครับพอใจกับผลงานแข่งขันนัดนี้มากน้อยแค่ไหนครับกับฟอร์มการเล่นของลูกทีม
ก็ พอใจครับตั้งแต่แมตช์ปลวกแดงแล้วครับเราเปลี่ยนระบบเปลี่ยน shape ใหม่เราไม่เล่นเชนรับแล้วเราจะเปิดสู้ทุกทีมแล้วก็เด็กก็เลยทำได้ตามเทคนิคคือแมตช์แรกสองแมตช์แรกเราคิดว่าเราจะเอาแต้มเดียวกลับบ้านแต้มเดียวกลับบ้านก็เลยทำให้ position บางตำแหน่งมันหลวมไปครับผม ครับ
อ่ะแต่ตอนนี้มันเหมือนกับทิศทางทุกอย่างมันมาแล้ว
ครับ
character ของเราที่เคยมีมาแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผม
สามแต้มนั้นนี้กับเกมเยือนที่ต้องบอกว่าเป็นเกมเยือน ชี้ชะตาเลยด้วยอ่ะมันยิ่งทำให้กำลังใจของทีมมาทั้งหมดไหมฮะยังไงบ้างในตอนนี้ขวัญกำลังใจ
ใช่ครับผม ครับผม คือตอนนี้ก็ทุกคนเด็กๆวันนี้ happy ครับผมก็มันมี target มีเป้าหมายที่เราจะได้ไปต่อ
อืม
ก็เลยนัดสุดท้ายคือเราได้เล่นในบ้านเจอกันเมืองเลยครับผม
อืม ครับผม
ก็เด็กก็ มีความมุ่งมั่นว่าแบบวันเสาร์เนี่ยเจอเมืองเลยอ่ะ ต้องดีกว่านี้ต้องทำให้ได้ครับผม
อ่ะไหนๆก็พูดถึงเกมนัดต่อไปแล้วฮะโค้ชต่อพอจะมีแผนคร่าวๆไหมครับว่าในเรื่องของแฟนบอลมีทางทีมได้เสนอแผนให้แฟนบอลเข้าชมไหมแล้วยังไงบ้างทิศทาง
ครับ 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 อ๋อมี ก็ที่เท่าได้คุยกับประธานเก่งเมื่อกี้นี้ก็ได้ มีแฟนบอลเข้าได้ 25% ครับผม
อืมโอ
ครับผ้มก็น่าจะสนุกครับเพราะว่าเริ่มจาก วันที่2นี้เข้าได้แต่ผมแข่งที่6ใช่ไหมครับผม
อืม อ่ะ
ครับผม
ยังไงก็ยังมีลุ้นกันจนนัดสุดท้ายเนาะอ่ะ
ก็เราก็ต้องลุ้นไปแล้วก็เช็คผลด้วยก็ถ้าลำพูน ช่วยได้เราเคลื่อนอันดับแรกเรายังไม่พึ่งคนอื่นเราพึ่งตัวเองก่อนครับผม
อ่ะ ส่วนลำพูนถ้าเขายัง
เราต้อง โฟกัสเกมเราก่อน
โอเค
ครับผมครับ
แล้วอย่างนี้ครับหลังจากจบเกมนัดนี้นี่ทีมเดินทางกลับกันเลยไหมหรือว่าต้องพักก่อนหรืออะไรยังไงดีครับ
อ๋อ คือเดินทางกลับเลยครับแต่จะให้เด็กได้หยุดพักมากขึ้นอีก1วันจากที่เคยหยุด1วันเป็นหยุด2วันครับผม
โอ้ โอเคครับอ่ะ
ครับ
เบื้องต้นถือว่าพอสมควรนะกับหลังเกมที่สามแต้มสำคัญเลยสำหรับปากัดนักสู้เนาะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชต่อด้วยนะครับผม
ครับ ได้ครับวันนี้ก็บอกครับผม ได้ครับขอบคุณมากนะครับครับครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ